สวัสดีครับผมครูไก่นะครับวันนี้ผมจะมาสอนกระโดดเชือกท่า Leg lunge jump rope แบบนี้ มีเพื่อนๆขอมานะครับสำหรับท่านี้นะครับว่าให้ครูไก่ช่วยสอนกระโดดหน่อยเป็นท่าอีกหนึ่งท่าที่เล่นแล้วก็สนุกแล้วก็เมื่อยขามากๆนะครับผมเป็นอีกหนึ่งท่าที่ advance นะครับผมสำหรับท่านี้นะครับผมก็เป็นการเล่น side swing ควบคู่กับท่า lunge jump นะครับผมอ่ะก่อนอื่นที่จะไปเล่นท่านี้นะครับผมเพื่อนๆจะต้องทำท่า side swing ให้ได้ก่อนนะครับผม side swing ก็คือแบบนี้นะครับ กระโดดแบบนี้กระโดด แบบนี้ อ่ะ ถ้าเราทำท่านี้ได้แล้วนะครับท่าที่สองจำเป็นที่จะต้องทำนั่นก็คือท่า lunge jump นะครับผมก็คือแบบนี้ ก็ท่านี้นะครับผมยิ่งฝึกเยอะยิ่งเมื่อยขามากๆนะครับแต่ข้อดีของการเมื่อยขานั่นก็คือจะทำให้ขาของเราเนี่ยแข็งแรงมากๆนะครับผมแล้วก็มีแรงส่งในการกระโดดแล้วก็กระโดดเชือกได้นานขึ้นด้วยนะครับผม step ที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการเหวี่ยงเชือกไปด้าน ขวานะครับแล้วก็ก้าวขาขวา ไปแล้วก็เหวี่ยงเชือกมาด้านซ้ายแล้วค่อย open เชือก นะครับผมแล้วก็สลับนะครับผมดูตัวอย่างนะครับก็คือจะเป็นแบบนี้ ก้าวพร้อมเหวี่ยงขวาแล้วก็กระโดด แบบนี้ก่อนนะครับด้วยหนึ่งครั้งนะ ก้าวไปแล้วก็โดดเข้านะครับแล้วก็กระโดดข้ามเชือกนั่นเองเนาะ เหวี่ยงก้าวกระโดดครับหยุดแบบนี้นะครับดูหนึ่งครั้งนะครับดูด้านข้างนะเหวี่ยงไปทางด้านขวาก้าว หยุดแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ เหวี่ยงไปขวาซ้ายกระโดดหยุดเชือกนะครับผมนั่นคือการกระโดดเข้ากับรอบเชือกนั่นเองครับคราวนี้มาดูข้างซ้ายบ้างนะครับ ข้างซ้ายก็จะเป็น ก้าวขาซ้ายเหวี่ยงไปทางซ้ายนะครับแล้วก็มาทางขวาแล้วก็กระโดดนะครับจะเป็น ขาแบบนี้หยุด ดูหนึ่งครั้งนะครับ ฮึบฮึบ แบบนี้อ่า ใครถนัดฝั่งไหนก็สามารถทำฝั่งนั้นได้ก่อนเลยนะครับความต่อเนื่องจะเกิดขึ้นก็คือเป็นการ ก้าวไปแล้วก็สลับ แบบที่ผมบอกว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำ lunge jump ให้ได้ ก็คือแบบนี้ ตอนที่สลับเท้าเนี่ย เชือกก็จะไปทางขวาซ้ายแล้วก็กลับมากระโดดลอดเนี่ยนั่นนั่นนั่นคือการที่เราสลับเท้านั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับสักสามรอบนะครับผมก็คือแบบนี้ เหวี่ยงไปทางขวา ซ้ายกระโดดขวาซ้ายกระโดดขวาซ้ายแล้วก็กระโดด ฝึกแบบนี้ให้ชินก่อนนะครับ ฝึกช้าๆก่อน จริงๆแล้วท่านี้เนี่ยไม่ได้ยากนะครับผม ที่มันยากเพราะว่ามันเกิดการเมื่อยขานั่นเองนะครับผมอ่ะคราวนี้ผมจะทำแบบเร็วๆแบบต่อเนื่องให้ได้มากกว่าสามครั้งนะครับ เราอาจจะเล่นควบคู่กับท่าเบสิกไปก่อนนะครับผม แล้วก็ลองกระโดดดูนะครับ เพื่อเกิดความต่อเนื่องมากขึ้นเนาะ กระโดดเบสิกไป สามสี่ ครั้งแล้วก็เริ่มได้เลย ฮึบ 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 อ่ะ แบบนี้นะครับผม แค่นี้ก็ถือว่าทำได้แล้วนะครับผม สำหรับท่านี้นะครับก็เป็นหนึ่งท่าที่ผมชอบใช้เล่นในการแบบเร่งอัตราการเต้นของหัวใจนะผมให้มันสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ขยี้หน้าขาให้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูตอนต้นนะครับผม จนถึงท้ายคลิปใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้ากระโดดได้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครูไก่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย